ยังคงมีความเห็นที่แตกต่างจากคนในพื้นที่ต่อการก่อสร้างเขื่อนคลองใหญ่ในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะครับ โดยกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มองว่านี่ไม่ใช่แนวทางจัดการแก้ปัญหาน้ำอย่างยั่งยืนครับแล้วก็มีวาระซ่อนเร้น ส่วนด้านของผู้อำนวยการชลประทานพัทลุงนั้นก็เชื่อว่าหากประชาชนนั้นได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนกว่านี้ก็จะเห็นด้วยครับ คุณสนธยาแก้วขำมีความคืบหน้าเรื่องนี้
เขื่อนวังเลนหรืออ่างเก็บน้ำป่าพยอมซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลเขาปูอำเภอศรีบรรพตและตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงซึ่งมีการก่อสร้างเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อนหน้านี้ สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ในปริมาณมากพอสมควร แต่สำหรับชาวบ้านในตำบลเขาปูซึ่งเป็นจุดที่ตั้งเขื่อนบอกว่าแม้จะมีน้ำปริมาณมากแต่กว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาพวกเขาแทบไม่เคยได้ใช้ประโยชน์จากมวลน้ำเหล่านั้นเลยทั้งที่หลายคนต้องถูกเวนคืนที่ดินทำกินเพื่อใช้สำหรับการสร้างเขื่อน
อันนั้นนั้นตอบได้เต็มปากเลยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่ เราต้องทุนเสีย โดยไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับ ถึงกลางหลังทุดๆนี่ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่แน่ว่าก็ได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่ไม่ไม่รู้ แต่ว่าในช่วงของ ผู้ที่ต้องเสียแบบนี้ ไม่ไม่ได้ได้มาเลยครับ
ลำคลองใหญ่ในพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงกำลังจะถูกปิดกั้นแปลสภาพเป็นเขื่อนอีกหนึ่งแห่ง ท่ามกลางความห่วงกังวลของชาวบ้านว่าเขื่อนคลองใหญ่ที่จะสร้างขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของสายน้ำอย่างรุนแรงและมองว่าการสร้างเขื่อนยังมีวาระซ่อนเร้นไม่ได้ยึดโยงกับผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง
เราไม่มีความมั่นใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าจากการกระทำต่างๆของหน่วยราชการที่ทำในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสังคมแห่งอำนาจคือเขาคิดว่าอย่างนั้นดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ดี แต่ผลที่ตามมาเนี่ย ปรากฏว่ามันคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีความมั่นใจเลยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันได้ตามที่เขาพูดจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทำยังไงจึงให้พวกเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมจริงจังนะ
คลองนาโอในพื้นที่ตำบลร่มเมืองอำเภอเมืองพัทลุงซึ่งเป็นสายน้ำที่รับน้ำมาจากคลองใหญ่ในตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์ซึ่งแม้จะอยู่ห่างจากคลองใหญ่หลายสิบกิโลเมตรแต่ก็ยังชุ่มฉ่ำมีมวลน้ำหล่อเลี้ยงชุมชนและพื้นที่การเกษตรอย่างพอเพียง การที่กรมชลประทานเตรียมจะก่อสร้างเขื่อนคลองใหญ่จึงเป็นสิ่งที่ชาวบ้านไม่เห็นด้วยและพร้อมที่จะออกมารวมตัวคัดค้าน
ผลประโยชน์โดยตรงเนี่ยเกิดขึ้นกับระบบทุนบางส่วนที่จะเอางบประมาณของของภาษีของชาวบ้านมาใช้นะครับอันนี้คือคือความเห็นของของผมผมในฐานะของชาวบ้านตำบลเมือง คัดค้านในการสร้างเขื่อน โดยตรงและก็ จะนำชุมชนของชาวบ้านในชุมชนร่วมเมืองเนี่ยคัดค้านเรื่องนี้
ในขณะที่ผู้อำนวยการชลประทานพัทลุงระบุว่าการก่อสร้างเขื่อนหลายแห่งในจังหวัดพัทลุงที่ผ่านมามีประโยชน์คุ้มค่าทำให้มีแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค
พื้นที่การเกษตรนะในในในพื้นที่
ส่วนการก่อสร้างเขื่อนคลองใหญ่ที่ยังมีผู้เห็นต่างหลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งลงพื้นที่ชี้แจงทำความเข้าใจ เชื่อว่าเมื่อประชาชนได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนก็จะเห็นด้วยเพราะเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะช่วยสร้างความมั่นคงในเรื่องแหล่งน้ำ
ที่สร้างไปแล้วนะคือหนึ่งอ่างเก็บน้ำคลองป่าพยอม ตรงนั้นนะ ประโยชน์เกิดเต็มที่นะฮะ หนึ่งนะฮะน้ำในพื้นที่ป่าพยอม แทบจะไม่ท่วมนะฮะ สองนะ พื้นที่นาในตำบลบ้านพร้าวในตำบลป่าพยอมนะฮะ ชาวบ้านทำนากันปีสองครั้งนะฮะ และความมั่นคงด้านน้ำมี
เขื่อนคลองใหญ่ใช้งบประมาณก่อสร้างเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาท เมื่อแล้วเสร็จจะสามารถกักเก็บน้ำได้ราว สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ในขณะที่ภาคประชาชนในจังหวัดพัทลุงระบุว่ากรมชลประทานมีแผนจะก่อสร้างเขื่อนตลอดแนวเทือกเขาบรรทัดเกือบ ยี่สิบ แห่ง โดยมองว่าเป็นการจัดการน้ำที่ผิดพลาด เอาทะเลไปไว้บนภูเขา เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศของสายน้ำ ซึ่งหลังจากนี้จะมีการลงพื้นที่จัดทำแผนจัดการน้ำโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งจังหวัดพัทลุง สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน